สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย วันนี้นะครับเราก็มารับชมรับฟัง ภาพรวมปีพ.ศ. 2567 ของชาวราศีกุมกัน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ผมก็จะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับมีแต่สิ่งดีๆให้ผมและน้องแอดมินก็คืออาจารย์รักษาสุขภาพด้วยผมก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆผมก็ไม่มีวันนี้เช่นกัน แล้วก็ผมอยากจะ บอกว่า ช่องโหรวิศวะพารวยนะครับ เป็นการคำนวณที่เกี่ยวกับตัวเลขถ้าเกิดใครอยากเข้ากลุ่มนะครับทักมา เป็นกลุ่มที่เรียกว่าแลกเปลี่ยนตัวเลขกันแต่ว่ากลุ่มนั้นนะครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย ไม่มีการชักชวนนำพาอะไรแล้วก็ไม่มีการเสียเงินเสียทองในกลุ่มนั้นก็คือการแลกเปลี่ยน องค์ความรู้เกี่ยวกับตัวเลขรายวันรายเดือนรายปีรายชั่วโมงนั่นแหละครับก็ลองเข้าไปรับ เป็นสมาชิกในช่องนั้นดูนะครับส่วน ช่องดวงมงคลชีวิตเน้นการสอนนะครับถ้าเกิดใครใฝ่เรียนใฝ่รู้ไพ่ยิปซีลูกเต๋าพยากรณ์พื้นฐานโหราศาสตร์ก็ลอง มาศึกษาหาความรู้กัน และก็เหนืออื่นใดนะครับ1 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงเวลาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา 3-4 เดือนที่ผ่านมาผมได้ไปสอน การออกคำพยากรณ์ที่วัดทองบนก็ขอขอบคุณ เจ้าวาดนะครับพระมหาอาทิตย์แล้วก็ผอ.ลิขิตที่กรุณาให้ผมเข้าไปสอนผมเชื่อว่า ปีหน้าปี67เราคงมีโอกาสได้เจอ กันนะครับลองเข้าไปเรียนดูเรียนฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้น แล้วก็ ใครที่ใฝ่เรียนใฝ่รู้ก็พบกันปีหน้านะครับที่วัดทองบนพระราม3แล้วก็ สำหรับคนที่มาฟังนะครับภาพรวมปีพ.ศ. 2567 ราศีกุมเรามาเริ่มกันเลยครับ อยากจะบอกทุกท่านว่า ถ้าเรานะครับชื่นชอบ หรือรับชมรับฟัง คลิปต่างๆ วิดีโอต่างๆในการออกคำพยากรณ์แต่ละราศี ถ้าเกิดเรานะครับไม่รู้ดาวประจำตัวของเรา ไม่รู้ฐานดวงเดิมของเรา ไม่แม่นหรอกครับ อันนี้ ผมพูดตรงๆคุณต้องลองเข้าไปผูกดวงในเว็บไซต์ไหนก็ได้หรือเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิต แล้วคุณก็ไปดูว่ามีดาวอะไรบ้างอยู่ในแต่ละราศีจะเป็นตัวบอกว่า ณปัจจุบันเนี้ยเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นกับคุณเป็นเชิงลบหรือเชิงบวกคุณจะได้วางแผนชีวิตหรือระแวดระวังภัย ด้วยตัวคุณเอง ครับผมก็จะเน้นย้ำเสมอว่าไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเองวิธีง่ายมากผูกดวงเกิดคุณให้เจอแล้วก็ผนวกกับดวงดาวณปัจจุบัน ก็จะได้อรรถรสและ เที่ยงตรงแม่นยำแน่นอนแล้วเราก็มาดูกันครับภาพรวมเนาะของชาว ลัคนาราศีกุมเช่นเคยครับในปีพ.ศ. 2567 จะมีดาวใหญ่ดวงเดียวที่ขยับก็คือดาวพฤหัสเลข5จะขยับจากราศีเมษมาราศีพฤษภวันที่ 30 เมษายน 2567 ดังนั้นโหราศาสตร์เขาจะบอกว่า ในการออกคำพยากรณ์ที่แบบเกิดขึ้นแน่นอน ก็คือดาวใหญ่ ดาวใหญ่จะมี4พระองค์ด้วยกันก็คือดาวมฤตยูดาวพฤหัสเลข5ดาวราหูเลข8และดาวเสาร์เลข7เราไปจับจ้องดาวใหญ่นะครับจะเป็นตัว ประสิทธิผลมากที่สุดนะครับและเรามาดูกันครับสำหรับชาวราศีกุมนะครับดาวพฤหัสเลข5นะสถิตอยู่ณ เรื่องราวอะไรกับดวงชะตาคุณ เขาสถิตอยู่ณราศีเมษยังผลไปถึงเกี่ยวกับเพื่อนหรือญาติของคุณ อาจารย์ผมมักจะสอนเสมอว่าจริงๆแล้ว อะไรที่เป็นบุคคลที่2บุคคลที่3เรา สามารถที่จะไปยุ่งเกี่ยวพัวพันก็ได้หรือไม่ยุ่งเกี่ยวพัวพันก็ได้ นะครับถ้าเป็นเชิงบวก ยุ่งแล้วดีแต่ถ้าเกิดเป็นเชิงลบถอยห่างออกมาปลอดภัยยกตัวอย่างว่าเมื่อเรารู้ว่าดาวจรใหญ่เลข5อยู่ราศีเมษ ดาวรับของเราเป็นดาวอะไร เราจะได้ป้องกันตัวเองหรือลุยเข้าไปถ้าเป็นเลข1ในราศีเมษของชาวราศีกุม เป็นเลข2เป็นเลข3เป็นเลข9เป็นเลข4 4 5ตัวเนี่ยครับ4 5พระองค์นี้ที่อยู่ในทุนเดิมของคุณ และพฤหัสโคจรอยู่เป็นเชิงบวกครับเรียกว่าเพื่อนจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต เพื่อนจะนำพาซึ่งเรียกว่าคุณอยากได้อยากเป็นอยากมีอะไรจะอุ่นหนาฝาคั่งแต่ถ้าเกิดว่าดาวรับของคุณในราศีเมษนะครับ เป็นเลข7นะครับ อันนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดแปลว่าเพื่อนจะทำให้คุณแสนสาหัสดังนั้นก่อนที่คุณจะรู้เหตุผลนี้คุณต้องรู้ว่าดาวพฤหัสแปลว่าอะไร ช่องสาชาแปลว่าอะไร ถ้าเรารู้ว่าดาวพฤหัสแปลว่าปัญญาผู้ใหญ่ การเรียน แล้วดาวรับดีแปลว่าคุณ สามารถเกาะเกี่ยวหรือเพื่อนคุณสามารถที่จะบอกกล่าวหรือแนะนำคุณให้คุณเจริญหรือเพื่อนคุณญาติคุณสามารถจะนำพาให้คุณมีทรัพย์สินต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงปัญญา แต่ถ้าเกิดเป็นเชิงลบ ที่มีเลข7รองรับแปลว่าเพื่อนหรือญาติคุณจะทำให้คุณแสนสาหัสนั่นเองดังนั้นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าเกิดเป็นเชิงบวกก็ สนิทชิดเชื้อกับเพื่อนไว้ดีที่สุดครับต่อมานะครับ หลังจากวันที่30เมษายน67ดาวพฤหัสจะโคจรไปอยู่ราศีพฤษภนะครับในช่องพันธุอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเลข0แปลว่าอะไรรู้ไหมครับแปลว่า เรามีโอกาสจะมีบ้านมีรถมีที่ดินหรือ ได้รับมรดกนั่นเองนะครับแต่ต้องอาศัยความพยายาม นะครับ คุณไม่พยายามไม่เกิด ถ้าคุณพยายามเกิดดังนั้นถ้าคุณบอกว่าอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ที่ดินอยากให้คุณแม่มีความสุขคุณเสาะแสวงหาหรือไปดูรถไปดูบ้านไปดูที่ดินคุณมีโอกาสได้ เกือบ 100% เลยครับ ต่อมา ดาวเสาร์นะครับมาอยู่ช่องตนุ แปลว่าอะไรคุณก็ต้องเอาดาวเสาร์ แล้วก็บวกตนุก็คือตนเองดาวเสาร์แปลว่าเหนื่อยทุกข์ทนนานใจถึงส่วนช่องตนุแปลว่า ตนเองบ้านเกิดชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรี ถ้า โจทย์แรกเอามาบวกกับดาวรับคุณที่อยู่ราศีกุมนะถ้าเป็นเลข1ดี ถ้าเป็นเลข4อภิมหาดีถ้าเป็นเลข8สุดยอดถ้าเป็นเลข9โอ้โห ทำอะไรก็สำเร็จดังนั้นคุณก็บอกว่า ฉัน นะครับบวกกับเสาแปลว่าอะไรเหนื่อยทุกข์ทนนาน ถ้าได้เลข1แปลว่าคุณ มีเกียรติมีชื่อเสียงถ้าได้เลข4คุณมีผลประโยชน์ ถ้าได้เลข8คุณยิ่งใหญ่ถ้าได้เลข9คุณลุยและประสบความสำเร็จดังนั้นถ้าเกิดฐานดวงเดิมในราศีกุมคุณมีตัวเลขตามนี้เลยนะสุดยอดครับเหนื่อยคุ้มค่าคุ้มราคาเหนื่อยและสำเร็จแต่ถ้าเกิดดาวรับในราศีกุมของคุณเป็นเลข2แปลว่าพัดภาค แปลว่า แยกย้ายแปลว่าจากกันถ้าเกิดเป็นดาว3แปลว่า คุณอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเจ็บเนื้อเจ็บตัวกระดูกแตกกระดูกหักกระดูกร้าว คุณค่อยไปแก้เสริมเติมแต่งดวงตาถ้าเกิดเป็นเลข5แปลว่าคุณแสนสาหัสเพราะปัญญาของคุณหรือคุณแสนสาหัสเพราะผู้หลักผู้ใหญ่หรือสอบไม่ติด ถ้าเป็นเลข6แปลว่าคุณโศกเศร้าเรื่องความรักเงินทองดังนั้น คุณ ถ้ารู้ว่าดาวรับไม่ดี คุณต้องไปแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา แต่เกิดดาวรับดีไม่ต้องกังวลครับ เดินตามดวงดาวก็สุดยอดแน่นอน ต่อมา ดาวราหูนะครับ ไปสถิตอยู่ณตำแหน่งกระดุมพระของชาวราศีกุม ดังนั้นเราต้องรู้ความหมายดาวราหูก่อนว่า 1 ดาวราหูแปลว่าความเชื่อไปไหว้พระไหว้เจ้าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีไหม 2 ดาวราหูแปลว่าวุ่นวาย 3 ดาวราหูแปลว่าไหวพริบปฏิภาณบวกเงินทองของมีค่าเราก็ บวกไปกลับสลับไปสลับมาเอาความหมายที่ดีที่สุดมาใช้เช่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานเงินให้คุณหรือคุณต้องใช้ไหวพริบปฏิภาณในการหาเงิน คุณ มีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเพราะดาวราหูแปลว่า ดาวมหาโชคนั่นเองแต่นั่นเองนะครับ เป็นเชิงลบหรือเชิงบวกสำคัญสุดคือถ้าเกิดฐานดาวรับของคุณในราศีมีนเป็นเลข1แปลว่าคุณเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องเงินทอง คุณต้องหมุนเงินให้เป็นถ้าเกิดเป็นดาว พระพุธเลข4แปลว่าคุณจะถูกติฉินนินทาหรือมีคดีความเกี่ยวกับเงินทองของคุณ ถ้าเกิดเป็นเลข2ถือว่าดีคุณจะมีเสน่ห์ในการหาเงินหรือหมุนเงินเก่งเป็นเชิงบวกหรือมีผลประโยชน์เกิดขึ้นถ้าเป็นเลข3คุณ จะหาเงินเก่งมากนะครับโดยที่อาจจะไม่ต้องลงทุนถ้าเป็นเลข7จะแปลว่าคุณยิ่งใหญ่ในเรื่องการเงินแต่นั่นแหละครับ ถ้านอกเหนือจากนั้นเป็นเท่ากับหรือเสมอตัวหรือหนักไปทางดีถ้าเป็นเลข5หรือเลข9หรือเลข0นั่นเอง คุณลองไปประยุกต์ใช้ถ้ามีดีจะได้ป้องกันระแวดระวังภัยจะได้ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเพราะต่อให้เขามา ห้องกระดุมพระราหูเนี่ยตัวป่วนเลยนะครับที่เขาบอกว่า ดาวราหูค้นทรัพย์ปล้นทรัพย์ต่างๆก็คือดาวราหูมาอยู่ตำแหน่งเงินนั่นเอง อย่าประมาทที่สุดครับ ส่วนวิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับเรามาดูกันในกรณีที่ดาวพฤหัสหนา ยังอยู่ในราศีเมษคุณก็ลองหาวัตถุมงคลมาเสริมมาเติมมาแต่งถ้าเกิดคุณรู้ดวงแล้วว่าคุณเป็นดวงคน คุณก็หาวัตถุมงคลมาใส่บริเวณศีรษะนะครับจะที่รัดผมที่ผูกผมหรืออะไรต่างที่อยู่บนศีรษะหรือเอาหมวกผสมใส่ดีหมดครับ แต่ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดาวโลกจิตวิญญาณ ตำแหน่งนั้นก็คือเท้าของคุณก็คือต่ำกว่าตตุ่มลงไปวัตถุมงคลที่สามารถเสริมเติมแต่งดวงตาได้และดีหนึ่งในนั้นคือ พลอยหรือหินสีแดง พลอยหรือหินสีเหลืองหรือไข่มุกพลอยหรือหินสีชมพู หรือ หินที่เป็นโอปอหรือ อะไรก็ตามที่เป็นไหมทองอันเนี้ยเสริมดวงคุณดีเลิศประเสริฐศรีแน่นอนส่วน ถ้าเกิดเขานะครับขยับมาที่ราศีพฤษภแล้วคือหลังจากวันที่30เมษายน67คุณ จะต้องมาเสริมบริเวณคอในกรณีที่คุณเป็นดวงคนวัตถุมงคลที่เสริมเติมแต่งดีที่สุดก็คือสีไพลินหรือสีน้ำเงินหรือไหมทองหรือ ทองคำเปลวอะไรต่างๆที่เป็นสีทองนะครับเอามาติดมาเสริมมาเติมแต่งบริเวณคอสมัยก่อนผมใช้ผ้าพันคอเลยครับเขาคิดว่าผมเป็นเด็กเกาหลีประมาณนั้นแต่ที่ไหนได้ผมแก้ดวงครับนะครับส่วนถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็น ดาวโลกจิตวิญญาณหรือเทวดาบริเวณนั้นคือหน้าแข้งอย่าต่ำกว่าตาตุ่มนะครับก็ลองหาวัตถุมงคลที่กล่าวมามาเสริมมาเติมมาแต่งส่วน ดาวเสาร์นะครับสถิตอยู่ช่องวาสนาของคุณ ถ้าเกิดคุณจะเสริมจะเติมจะแต่งบริเวณนั้นคือ ถ้าเกิดคุณเป็นดวงคน จุดนั้นคือหน้าแข้งอย่าต่ำกว่าตะตุ่มวัตถุมงคลที่เสริมได้ก็มี1พลอยสีแดงหรือเพชร นะครับ แล้วก็พลอยหรือหินที่เป็นสีม่วงขอโทษพลอยหรือหินที่เป็นสีเขียวมรกตหยกเขียวซอง มีเงินเท่าไหนก็ใช้แค่นั้น เน้นที่สีห้ามแตกห้ามร้าวก็พออีกวัตถุมงคลหนึ่งก็คือสีไพลินหรือสีน้ำเงินนะครับส่วนถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดวงเทวดาหรือ เป็นโลกจิตวิญญาณนะครับบริเวณนั้นคือคอนะครับก็ลองหา เสริมเติมแต่งดูเพื่อแก้หรือเสริมแล้วแต่คุณเลยนะครับส่วนอีกจุดหนึ่งคือตำแหน่งการเงินนะครับของชาวราศีกุมคือดาวราหู ถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดวงคนให้ไปแก้เสริมเติมแต่งดวงตาบริเวณ เท้าคือต่ำกว่าตุ่มลงไป ก็ให้หาพลอยที่เป็นสี เหลืองหรือไข่มุกจะเป็นหินเป็นไข่มุกจะเป็นพลอยตามอัธยาศัยแล้วแต่ท่านเลยนะครับเพศวัยอายุฐานะเข้ามาเกี่ยวข้องทันทีก็คือมีเงินเท่าไหร่ก็ใช้ตามนั้นเลยแล้วก็มีพลอยสีชมพูแล้วก็ หิน สีชมพูหรือพลอยสีม่วงหรืออาเมทิสเช่นเคยครับถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดวงคนบริเวณนั้นคือเท้าถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณเป็นดาวเทวดาหรือโลกจิตวิญญาณก็คือศีรษะนะครับลองหามาแก้มาเสริมมาเติมมาแต่งดูและคุณจะได้ ระแวดระวังภัยเกี่ยวกับดวงดาวบางครั้ง เขาเรียกว่าดาวบาปประเคราะห์โคจรมา เขาให้โทษก่อนให้คุณ นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะครับ กับชาวราศีกุม ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ไม่มีใครรักคุณเท่าตัวคุณเองลองผูกดวงดูถ้าเกิดเราไปฟังโหรหรือนักพยากรณ์ท่านโน้นท่านนี้ออกคำพยากรณ์นะครับเขาใช้ภาพรวมแต่ถ้าเกิดคุณสามารถเจาะจงได้ว่าดาวแต่ละดวงอยู่ในภพอยู่ในราศีอะไร นั่นแหละครับเป็นทางออก เราจะรู้ว่าเหตุการณ์อะไร มาเจอเราถ้าดีเราก็จะรับไว้ถ้าไม่ดีเราจะได้ป้องกันนั่นเอง วันนี้ก็ขอขอบคุณชาวราศีกุมก็ขออนุญาตอวยพร ขอให้ราศีกุมนะครับรวยรวยเฮงเฮงปังปังมิเตพาหูหาติเงินทองหลั่งไหลมาดังวาริน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับวันนี้สวัสดีครับ